A 3 5-minute round of welterweight MMA. Introducing first, fighting out of the blue corner, training at Universal Fight, representing Russia, Mikhail Makrushin. And introducing his opponent, fighting out of the red corner, training at Kimura BJJ Turkey and Flipside, holding an MMA record of 4 wins and 0 losses.
ชนะ4แพ้0
Representing Turkey,
ตุรกีครับ
Ruslan
รุสลัน
Aslan
อาซันเกเรฟ
Geriev.
รุสลันครับรัสเซียมิคาเอล ยังไม่ออกอาวุธกันเลยครับ จ้องกันแล้วครับ ตีเหวี่ยงก่อนไม่โดน ไม่ยอมออกอาวุธกันเลยครับ ผ่านไปจะ1 นาทีแล้ว การตบมือครับ ทำงานหน่อยครับ จิ้มซ้ายไปทีรุสลัน เอาครับ นะครับ การเร่งครับ ลุยกันได้แล้วลุยกันได้ รุสลันเป็นฝ่ายเดินก่อน โอ้ยรับไปแล้วครับรับเอา กรรมการรีบแยกครับ บอกสู้ปุ๊บมิคาเอลต่อยร่วงครับ กรรมการอาจจะจับเร็วไปหรือเปล่า แต่หมัดหนักเหลือเกินครับต่อยที เหมือนจะสลบไปเลยแต่ว่า รุสลันก็ฟื้นขึ้นมาได้ กรรมการยุติไปก่อน ดีกรรมการจับเมื่อกี้ไม่โดนทุ่มลงไป แต่จริงๆก็จับเร็วไปนะ จริงๆยังสู้ได้อยู่นะ
Ladies and gentlemen, after 1 minute and 32 seconds in the first round, your referee has stopped this contest. Your winner, by way of technical knockout,
เป็นน็อกเอาท์ครับ มิคาอิล ขอไม่สัมภาษณ์ครับไม่ได้สัมภาษณ์ ดับไฟไปก่อนแล้วครับ ไม่ยอมลงเวทีด้วย